มาเก็บใบบอนนะคะ เปิดน้ำหมอก ให้บอนด้วย แล้วก็ เนี่ยเข้ามาเก็บใบเน่าๆเปื่อยๆเขาทิ้งนะ โอ้ยมันจะเริ่มจะออกพรรษาแล้วนะ จะออกพรรษาแล้วเขาก็จะจุดประทัด หมามันก็จะตื่นมันตกใจก็จะเห่านะ น่าจะปลายเดือนนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะคะทุกคน นะเปิดละอองหมอก หัวเปียกหมดเลย เปิดละอองหมอกนะโรงเรือนมันร้อนอากาศข้างในมันอบอ้าวก็เลยมาเปิดโรงเรือนให้มันเย็นหน่อยนะคะ ให้ใบเขามีความชื้นหน่อย จริงๆก็ต้องมีกรรไกรนะมาตัด บางทีเรา ดึงใบมันบางทีมันจะถอนขึ้นมาทั้งยวงนะ <laughs> บางทีบางก้านมันก็จะเหนียวเหนียว เด็ดไม่ขาดนะบางที ไม้เบียดกันมากนะคะ บางต้นยังซุกๆอยู่มันหาไม่เจอ อยู่ข้างล่างแหละแดดก็จะได้ไม่ทั่วถึง แดดไม่ สม่ำเสมอเนาะ การได้รับแสงมันก็จะไม่เต็มที่เท่าไหร่ นะ ต้องย่องเอานะคะเข้ามาในนี้ <laughs> ต้องระวังนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะเหยียบกระถาง นะก้มๆเงยๆมีสิทธิ์หน้ามืดได้นะเนี่ย บอนเก่าทั้งนั้นเลย มันเบียดไม่เห็นนะ หลวงราชเสน่หา อันนี้ น่าจะเป็น อะไรนพเก้าโอ้โหอยู่นี่เองนพเก้าเรา ฝั่งนี้จะได้แดดจัดนะตอนเช้าใบต้นเขาจะ ก้านใบจะสั้นเตี้ยหน่อยเพราะว่าได้แดดเต็มที่ แต่ฝั่งไหนไม่ค่อยได้แดด ก้านมันก็จะยืดๆนิดนึง นะคะ ประมาณนี้ โอ้ละอองได้ละอองมันมีความชื้นนะละอองหมอก ละอองหมอกมันพ่น นะคะ พวกนี้เป็นไม้กอ ยุบแล้วก็ขึ้นใหม่ บางกระถางก็จับรวมนะคะหลายต้นมารวมใส่กระถางเดียวกันเพื่อกระชับพื้นที่นะเราจะได้มีที่วางให้ทั่วได้หลายๆต้นนะคะไปไม่ได้แล้วกลัวเปียก ตรงนั้น มันละอองมันลงหนา นะคะก็จะเข้ามาเก็บ 2-3 วัน ก็จะเข้ามาเก็บทีนึง นะคะ เสียงเหมือนจะเป็นหวัดเลยอะนะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นละ ทางอีสานอุดรนะคะสวนอยู่ที่อุดร อุณหภูมิก็ข้างนอกก็จะประมาณ20กว่าองศาแต่ก่อนนี้30ตอนนี้เหลือประมาณ20อากาศเริ่มเย็นแล้ว ก็เลยต้องเก็บบอนเข้าโรงตู้อบ นะคะโรงอบเพื่อ ป้องกัน การทิ้งใบเขา นะคะได้ส่วนหนึ่งถ้าอยู่ข้างนอกเขา จะทิ้งใบลงหัว จะไม่ค่อยเห็นจะไม่ได้เห็นใบบอนสวยๆก็เลยต้องเอาเข้าโรงบอน มาอบไว้เนี่ยเราก็จะได้เห็นความสวยความงามของเขาได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม้ ในโรงบอนนี้ก็ 2 ปีแล้วนะคะ2 ปีแล้วประมาณ2 ปี เต็มพอดีอ่ะประมาณ2 ปีเต็ม น่าจะ สิ้นปีเนี่ย2 ปีเต็มพอดี นะคะไม้ที่ทำอยู่ ทำทีหลังเขานะ แต่ก่อนไม่ค่อยรู้ว่ามัน มีบอนหลายชนิดนะรู้ไม่กี่ตัว พอเข้ามาสู่วงการบอนสีโอ้โหมันมีเป็นพันเป็นหมื่นชนิดเนาะหมื่นชนิดหมื่นชื่อนะเยอะจำไม่หวาดไม่ไหวนะคะ แต่ดีว่ามันเป็นชื่อไทยๆหน่อย ไม่เหมือนพวกสับปะรดสีจะชื่อเป็นภาษาอังกฤษหน่อยก็จำยากๆนิดนึง โอเคประมาณนี้ นะ หัวเปียกละ สดชื่นดียามเช้าเช้าที่สายแล้ว โอเคนะคะมาสำรวจดูบอน แล้วก็ เก็บบอนพวกนี้ รอเอาเข้าในบ่อ มันเพิ่งเปลี่ยนดินใหม่ถ้าเกิดเอายกเข้าไปเลยมันจะดินมันจะออกทะลุก้นกระถางแล้วมันจะไปขังอยู่ในนี้เยอะไป ก็รดน้ำสัก อาทิตย์2 อาทิตย์ค่อยเข้าบ่อ เอาให้มันเต็มพื้นที่ ยังมีพอที่ว่างอยู่ ก็จะจัดเข้าให้เต็มเลย นะคะทีนี้ก็เรามาเดินชม ถ้าใครอยากได้เพื่อนอยากได้ก็มาแยกหน่อเอาประมาณนี้นะคะใช้วิธีแยกหน่อไม้แยกหน่อก็จะโตไวเพราะว่ามันมีหัวติดไปด้วยเนาะ ต้นนั้นสวยมากนะ พวกนี้อายเลศ อันนี้แก้ว อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ไม้มันเยอะมากโอเค ปิดน้ำสปริงเกอร์ ไปทำงานในโซน ส่วนอื่นต่อ โอเคนะคะ บ๊ายบาย เรียบร้อย สวนโรงบอนก็จะประมาณนี้ สวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบาย